มืดแท้ล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่สามสิบเอ็ด ทดสอบทดสอบนะครับว่ามีเสียงไหมครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ทดสอบหน่อยครับ มีเสียงไหมมีเสียงไหม มีเสียงไหมครับ ทำไมมันไม่หมุนตามอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเราคิดออกแล้ว
สวัสดีครับ เสียงชัดเจนไหมครับ เสียงชัดเจนไหมครับ พี่เข้าไปดูช่อง YouTube อันนี้เสร็จหรือยัง
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไร
กำลังจะโพสต์
พี่
คลิปที่ถ่ายตะกี้เดียวยังไม่เสร็จ
เอาบ่
อืม
เสียงชัดเจนไหมครับ วันนี้ก็จะพามา ดูนะครับ วิธีปลูก แตงโมนะครับ นี่นะที่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับ มาบรรยากาศบ้านสวน ของพี่ อุนะครับ ของ แม่ยายพี่อุนะครับ ก็จะมีผักโหระพา นี่ครับอ่า อะไรผักแพรวนะฮะผักแพรว พริก นี่ครับมีทุกอย่างนะครับอืม สิ่งสำคัญนะครับของคนเรานะครับ ก็คืออาหารเนี่ยครับพริกสดๆเลยนี่ ครับ นี่เก็บกินได้เลยนะฮะนี่นี่ เก็บกินกับน้ำพงน้ำพริกได้เลยนี่แล้วช่างตูนจะขโมยเอาอยู่ <laughs> นี่เก็บแล้วเก็บใส่ถุงแล้วนี่ได้แล้วจะกินกับน้ำพริกปลาร้านะครับ วันนี้ซื้อปลาร้าไปอยู่สอง พอดีเลย ได้พริกเลยครับนี่ ใส่กระเป๋าแล้ว กินกับน้ำพริก นี่ครับมาดูวิธีปลูกแตงโม มีเสียงไหมครับ เสียงฟังฟังชัดเจนไหม ปลูกแตงโมนะก็จะใช้ อ่า เป็นการ ระบบน้ำหยดนะครับ ระบบน้ำหยด ปลูกแตงโมแล้วก็คลุมด้วย ผ้าปูสีดำนะครับ ผ้าคลุมด้วย พลาสติกสีดำและระบบน้ำหยดนะครับ แตงโมสุรินทร์นะครับ รสหวานรับประทานง่าย รับประกันนะครับ แตงโมไม่มีเปรี้ยวนะครับ ถ้าเปรี้ยวถ้าเปรี้ยวนี่รับคืนเงินนะครับ ถ้าปลูกแตงโมแล้วเปรี้ยวต้องคืนเงิน พระชาญ ถ้ามันเปรี้ยวคืนเงินใช่ไหม ถ้าถ้าเปรี้ยวกินแทนมะนาว <laughs> ถ้าเปรี้ยว ถ้าปลูกแตงโมเปรี้ยวไม่เอาเงิน จะทำแทนเป็นมะนาวนะครับ เสียงดังฟังชัดเจนไหมครับผม ขออนุญาตคอมเมนต์ได้หรือไม่ได้ นี่ทำไมเงียบแท้ หรือว่ามันดูไม่ได้ หรือว่ามันไม่ชัดเจน เจ็บหรือโทรศัพท์ดูดูดูช่องนี้หน่อยมันได้ยินเสียงไหม แป๊บนึง ไลฟ์สด ยูทูบมาตรงไหน ยูทูบ ยูทูบ ยูทูบ
เลื่อนมา นี่นี่
เดี๋ยวนะครับเช็คระบบก่อนนะครับผมว่า
น้อง พี่งานเขียน
อ๋อนี่เกกี่ปัดเนาะ
เออนึกที่ไทยจะแกกิน
เออหยิบนี่
เออนึกขนาดขนาดเคยยิงเดินเนอแต่ทาย
เออตังปูนเจ็บ
นี่ไงก็ขึ้นอยู่นั่นนี่ อ่าได้ยินเสียงอยู่
เดินดูท้ายถูกกีดัง
แต่จอมันไม่เต็ม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเช็คแล้วได้ยินเสียงอยู่
ก็ถ่ายสดเรา
โอเคครับ นี่ไง
ถ่ายอย่างนั้นมันก็เห็นไม่เต็ม
นี่ไง
มันเห็นไม่เต็มถ้าเราถ่าย
ไม่มันอยู่ที่มุมกล้องอ่ะสมมติดูดูใหม่สิพี่ติดชัดยัง อันนี้เป็นยังไม่ไม่ดูนี่ดูนี่
ไว้เราไม่เออเราไม่ตั้งอย่างนี้สิ
ไม่ไม่ดูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เอ๊ะทำไมมันขึ้นครึ่งเดียวไม่เป็นไรครับมันดูได้
เออเดี๋ยวต้องถ่ายอย่างนี้คุณอย่างนี้
ไม่
ถ่ายถ่ายทอด ไลฟ์สดมันต้อง
อ่ะเอางี้ดีกว่า
ต้อง เออไลฟ์สดมันต้องเอามุมตั้ง
อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับท่านที่เข้ามานะครับวันนี้จะพามาดูการปลูกแตงโมแล้วก็แนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับส่วนมากไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเท่าไหร่นะครับให้เป็นในกลุ่มในกลุ่มไลน์นะครับ สำหรับฮานอยวันนี้นะครับฮานอย ฮานอยวันนี้นะครับ เด่นออกกำลังกายที่หนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งกับสาม จดนะครับสำหรับท่านที่ ฮานอยนะครับฮานอยวันนี้นะครับจดครับมี หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสองหกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ฝากแชร์แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ กลับมาใหม่นะครับกลับมาใหม่ เอาใหม่นะครับเอาใหม่สำหรับ แนวทางน้อยวันนี้นะก็คือออกกำลังกายที่เลขหนึ่งกับเลขสามนะครับ เลขหนึ่งกับเลขสาม หนึ่ง สี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก แล้วก็ สี่สามห้าสามหกสาม ส่วนอ่าสามตัวนะครับสอง สองหนึ่งสามสองหนึ่งสี่ ไอ้สองหนึ่งสี่สองหนึ่งห้าสองหนึ่งหก สองหนึ่งสี่สองหนึ่งห้าสองหนึ่งหกนะครับแล้วก็ สองห้าสองสี่สาม ห้าสามแล้วก็สองหกสามนะครับ ตอนนี้มีท่านผู้ชมอยู่หนึ่งท่านนะครับ ก็พามาดูนะฮะการปลูกแตงโม นี่ระบบน้ำหยดนะครับ เดินระบบน้ำหยดนี่ เดินท่อเรียบร้อยนะครับ ต่อจากสายเมนนี่ก็จะหยดไปนี่ไปเรื่อยนะครับ เดินสายมาเดินเดินเดินน้ำมา มาดูการต่อ นี่ครับต่อเป็นท่อแบบนี้
ปลอดสารพิษครับ
แตงโมปลอดสารพิษ
อันนี้วางเสร็จแล้วทางนี้
อันนี้เรียบร้อยอันนู้นเสร็จแล้วใช่ไหมป่ะ โอ้เยอะนะครับใหญ่มากนะ ไม่ใช่สามไร่เลยบ่สี่ไร่ไหมนี่ เนาะที่ปลูกเนี่ย ที่ปราสาทนะครับ เดินสายใช่ไหมครับ ไกลเกินต้องเจาะใหม่ วางระบบท่ออยู่ครับ นะครับโอ้โหมีทุกอย่างเลยครับนี่ บวบ มะนาวนะครับเลยครับนี่ ฝรั่งฝรั่ง มะพร้าว ผักกะเพราโอ้
ใช่ใช่ครับ
คือแต่น้ำปลากับผงชูรสนะครับใช้ชีวิตอยู่ แบบนี้นะครับ มันก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับก็ นะครับ มีครบทุกอย่าง นี่ เนี่ยใบแมงลัก ลองกินได้ อืม หมกปลาอร่อยครับ เนี่ย มะม่วง กำลังขึ้น นี่มะม่วง หมดครับ แบบนี้ บอกเลยซื้ออย่างเดียวก็แค่ โอ้ ดกลูกใหญ่ด้วยนี่พันธุ์อะไรครับนี่ แขกดำนะครับอันนี้พันธุ์แขกดำ ครับ นี่ฮะ โอ้นี่ไอ เนี่ยอยากเอาไปปลูกจังเลยนี่ขอสักต้นเลยนี่ ไอไอ อะไรนะใบแมงลัก ต้องเอาเสียมมาขุดเอาเนาะใส่ถุงไปเนาะ เนี่ยเนาะเยอะเนาะ เดี๋ยวจะขอแบ่งสักต้นเลยนี่ เอาไปปลูกไว้ที่บ้านสวนลือเกียน อ่าพี่ออสเอสพีออโต้ เนาะ นี่นี่เดี๋ยวหาเสียมมาขุดเอาสักต้นหนึ่ง นะครับไปแพร่พันธุ์ที่นู่นตอนนี้มันหลายต้นแล้วเนาะ เอาไปสักสองต้นก็พอโอ้โหเยอะมากครับผักเยอะเยอะเยอะขึ้นทางนี้เยอะมากใช่ไหมอันนี้คือแมงลักเนาะใช่ไหมนี่โอ้โอ้ใช่นี่แหละชมบ้านครับครับบ้านของคนพรรคพวกรู้จักกันนะครับหนาวหน่อยนะนกเป็ดก็จะมาอีกนะครับนี่กับอยู่นะฮะมีทุกที่นี่ใบมะกรูดนะครับนี่มะกรูดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือมะกรูดนะครับนี่แหละฮะหอมมากนะครับศูนย์อัสดินนะฮะศูนย์อัสดินโจบอกให้ไปดูหน้าหาขุดโอ้โหกะเพราครับกะเพราโดงกะเพราเลยนะเนี่ยครับต้นทุเรียนนี่ครับระบบน้ำพร้อมนะฮะดูนะครับนี่ครับปลูกแตงโมนะครับแตงโมระบบน้ำหยดปลอดสารพิษปลูกที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอปต้น
อันนี้ผม
ก็คือใช้อาศัยกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนาะ
ครับกำลังกำลังลดฝนช้าไป
บังแดด ครับ
ต้องปลูกก่อนฝน
ก็ดีใช่ไหม
ครับ
แห้ง
ต้องไม่ให้ขาดน้ำ
เอากล้วยทำไมเอาออกอย่างนี้ล่ะไม่ใช้หรอ
อันนี้เกินความจำเป็นครับ
ท่านตูนเอาไปตำได้ไหมนี่
ได้
อ่า ไปตำกล้วยตำกล้วยเอาตำกล้วยนะฮะเอาไปตำกล้วย นี่ครับบรรยากาศ ทางนี้น่าจะเป็นปลูกอะไรนะ ถั่ว ปลูกถั่ว ทางนู้นเป็นถั่วครับโอ้ปลูกทุกอย่างนะครับ ปลูกทุกอย่าง พี่โอ พี่โอได้กล้วยเพราะว่า เขาตัดออกเพราะว่า ยายผมจะไปตำ เอาไปตำเนาะตำใส่ตะไคร้มะยม แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บ ไม่เขาตัดทิ้ง จะตัดทิ้งไง เอาเอาไปงี้นะครับ
เดี๋ยวมันโอ้
เอาไปงี้ก่อน
เดี๋ยวมันโดนรถ ยางด้วยอ่ะ
หาไม่เป็นไรมันเป็นกระบะ นี่ สนุก โอ้ขณะนี้กำลังจะทำการ จะเสียงรัฐประหารเอิกอาร์เอ็กอาร์เกินครับ ไม่ได้ โดนนี่เลย ถ้าถ้าถ่ายพวกนี้จะโดนระบบมันบล็อก เห็น ไก่เห็นไม่ได้ นี่ มาดูระบบ
มาแล้วมาแล้วมายศมาแล้ว
อ่ะมาดูนะครับ มาแล้วระบบน้ำเริ่มมาแล้ว อ่าอ่านี่เนี่ยรั่วรั่วรั่วข้างหลังป่าเนี่ย
ยาเอายางในมาด้วยเด้อ
อยู่ไหม
นี่มันหยดแล้วเห็นไหม
อ่าอ่ากำลังเดินแล้วครับ ไหนกำลังเดินเครื่องแล้ว
นู่นน่ะหยดเห็นไหมน่ะมันหยด
อ๋อนี่ นี่ครับคือระบบน้ำหยดนะครับหยดแล้ว มาเริ่มปล่อยน้ำเขาแล้วครับนี่ ก็จะผ้าคลุมไว้ก็ทางนู้นมันก็หยดเนาะป๋าเนาะ นี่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 เห็นแล้วนี่ เออนี่นี่นี่คือระบบน้ำหยดนะครับ ท่อนี่มันทนไหมป๋า อยู่นานใช่ไหม ปีหน้ายังใช้งานได้อยู่
ได้แต่ต้องใช้รอยต่อ เพราะว่าบางทีมดมันเข้าไปมันเจาะรูมัน
อ๋อ นี่ครับ เป็น คล้ายๆเศรษฐกิจพอเพียงเนาะป๋าเนาะ มีทุกอย่างเลยอ่ะ อ่าของในหลวงเนาะรัชกาลที่เก้า มี ทุกอย่างในสวนมะนาว มะกรูด มะพร้าว มะม่วง มะละกอ
ยางเอายางมาด้วยยาง
โอ้โหขนุนกล้วย อย่างครับมีหมดเลย นี่ครับกล้วยไปทางไหนก็มีแต่กล้วยนะครับ หนึ่งเนาะ
ข้อต่อ
ข้อแตกนิดหนึ่งต้องใช้ยางในมารัด
ข้อข้อต่อข้อ
เพราะข้อท่อข้อมันเก่าเนาะ
ก็ใช้มานานแล้ว สามสี่รอบแล้ว เดี๋ยวยางในมาแล้ว จบ การแสดง
นี่ครับเรียบร้อยนะครับก็ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ให้ไปแล้วนะครับ หรือว่าท่านใดเข้ามายังไม่ทันอยากได้ฮานอย นะครับทันหรือไม่ทัน นะครับ ทันหรือไม่ทัน ถามได้นะครับ โอ้ดูยายนะ อายุเยอะๆแกยังขยันนะครับยายเนาะใช่ไหม
บ่แล้วนู่นยายอยู่
โอ้ยายอยู่นู่นบ่
ตอนนี้ สี่สิบจะห้าสิบแล้วนี่
ไหน
ยายยายท่านยายท่าน
โอ้
อืม
หกสิบกว่าแล้ว
ผมสีจังไหนรุ่นเป็นน้องผม
หกสิบกว่า บ่
ฮะ ไล่ปิยะเหรอ อ๋อปิยะภัยนะ
นี่โอ้โหกว้างไกลไพศาล กับบรรยากาศตอนเย็นๆที่จังหวัดสุรินทร์ดูครับ ตะวันก็ลับขอบฟ้านะครับ นี่ นี่ครับ อีกประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งครับก็จะลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเฮงรวยๆนะครับสวัสดีครับ